ใบประกาศปห้าอันกับมสี่
อ้าว แม่ดึงหน่อย
อันนี้ใบประกาศม .สี่ เพิ่น
โดยสบายดีพี่น้อง
อ๋อมาแต่ไสอะ
เออเอกสาร
เดี๋ยวเดี๋ยว
เบิ่งหานะ
ประกาศป .ห้า
ใบประกาศปห้าตัวนี้
ห้า
ตัวนี้
ม .สี่
มสี่เนาะ
นั่นคือนอนนี่นะ
วันเกิดวันที่สามสิบ
เจ็บ
เอ็ด
ได้นี่แหละเฮียนมากะ
เดือนมังกรเดือนมังกรคือเดือนหนึ่งได้เนาะ
อืม
ได้นี่แล้วเฮียนมาตั้งหลายปีพี่น้องเอ้ย <laughs> ก็ซ้ำนี่แหละเนาะ
ได้อันนี้มาพ่อแม่เบิ่ง
ตามบ้าน พอให้แม่เบิ่งติ
อืม ดีใจแล้วทำ
จะให้อยากเบิ่งคะแนนของไอครีม
ดีใจแล้ว อ้าวอยากเบิ่งก็เบิ่งแล้วแล้วน่ะลูกก็เฮียนเก่งไปสิบ่เบิ่งเนี่ยเบิ่งเก่งคือกันนี่บ่
อันนี้ปะ
ไปสั่นได้เบิ่งสั่นได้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 เป็นได้ได้ได้เก่งอยู่บ่ พบพ่อเมื่อนี้กับสาวน้อยตาดำพี่น้องเอ้ยเนาะขึ้นเตียงเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ก่อนที่เอ้ยครีมจะเปิดห้านก็มี อะยังเพิ่นเอิ้นนะ ลองอะนะ ลิ้น หนูทดลอง <laughs> เป็นหนูทดลองให้เอ้ยครีมบ่ อ่ะสบายดีป้าลุงก่อนลูกล่ะ
สบายดี
วันนี้มาใช้บริการเอ้ยครีมบ่ อ่าเด้อจะมีเงินจ่ายเอ้ยครีมอยู่บ่ลูก ฮะ มีเงินจ่ายเอ้ยครีมอยู่บ่อันนี้ ฮะ น้องเชอรินพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นลงมานำป้าเนาะ ป้าไปรับเอาเอ้ยครีมพี่น้องเนาะเอ้ยครีมเพิ่นไปห้านมานี่พี่น้องเอ้ยเนาะ ป้าไปรับเอาเอ้ยมาเพิ่นก็อยากลงมาซะหัวน้ำเอ้ยเพิ่นว่า
ไปโรงเรียนได้
ไผไปโรงเรียน
ไอเรียนไง
เอ้ยครีมใหญ่นะ เอ้ยครีมใหญ่รับไปเฮียนสะหัวกลับมาสะให้เชอรินเชอรินกะมาบริการเอ้ยครีมเลย บ่ มาใส่บริการเอ้ยครีมเลยบ่ มาเป็นโนให้เอ้ยครีมได้นี่
เอ๊ะ
คักบ่นี่ คักบ่นอนนี่ <laughs> ลงมา น้ำป้าพี่น้องเอ้ยเนาะลงมาให้เอ้ยครีมซะหัวให้เพิ่นว่าเนาะอ้าแต่เอ้ยคือสิถึกใจแฮงได้เนาะ บ่ คักอยู่บ่ เย็นจ้อยๆบ่ <laughs> โต๊ะเฮาก็ยังเคลื่อนที่ออกมานอกพี่พี่น้องเอ้ยเนาะออกมานอกพี่เลย เคลื่อนที่ออกไปทางใดก็ได้อยากไปอยู่ไสก็ไป <laughs> เอาจับจับ เป็นไรเย็นบ่ เย็นบ่ หันคอจับว่ามาเลย <laughs> ลูกค้า วี ไอ พี ก็ครีมได้นี่นะ เห็นด้วยครีมเห็นด้วยครีมย่ำใดนี่มีแต่ ยังไงไอ้ครีมซาหัวให้เพิ่นว่าเนาะ บอกไอ้ครีมไม่ได้เป็นได้ได้นี่ซาหัวนี่ ฮะ ยังบ่จักแล้วเนาะเพิ่นยังบ่ทันได้อันนั่นวะ มาเป็นโน มาเป็นโนไอ้ครีมเลยไอ้ครีมมาจากห้านใหม่ๆก็มาให้ไอ้ครีมลองเลย สีชมพูอ่ะ
ไผ
สีใส อืม
ว่าได้ซื้อมาผิดอีกแล้วนะ
ชื่อมาผิดอีกวะ ใส่เอาเอาเอา
อื้อหือหอมจังเลย
หอมบ่หอมบ่ หอมบ่ ฮะฮ่าฮ่าอยู่ไอ้ช่างสาวแขวเหียนนี่เด้ ช่างสาวแขวเหียนนี่เด้เนาะเป็นได้ดูละไอ้ครีมเกาหายนะเจ็บบ่ ฮะบ่เจ็บ
อยากเอาเย็นเย็น
ฮะ
เอาเย็นเย็น
เอาแห้งบ่
เอาแห้ง
กูดอะไร
ๆเอาแห้งๆเพิ่นว่าเนาะ
กูดอะไร
แสดงว่าคันหัวแห้งนี่นี่คนน้อยๆนี่
หาว่าจะดีป่ะ
มีเห่าบ่จักบ่ลูก แล้วสิงๆแล้วไอ้ครีมเว้ย สิลับตา
ถ้าเขาเกาให้อันนั่นใหญ่กว่าไอ้ดินหน่อยนึงเมื่อวานนี่นะนอนนะ
อ่า เอ้า
จะรับเลย
คนในห้านนะ
เมื่อเช้านี่กะอันแบบเพิ่นกะเฒ่าเลยเนาะ แล้วกะรับเลยกูดกอกกอกอยู่
เอ้า ปปุกแล้วแท้
ยักขึ้นได้อีกอ่ะ
เนาะพอนะห่านอันนี้ก็สิโกนอยู่เกาะคือกันไปจักอันนะ เอ้าเฮ็ดก็ลูก เฮ็ดให้เอ้ยครีมนะเฮ็ดได้ใดก็ให้เอ้ยครีมนะ เฮ็ดให้เอ้ยครีมเนี่ยแล้วเฮ็ดคักเลยเฮ็ดได้ใด คำนะพี่น้องเอ้ยเนาะแดดช่องเลยบ่เฮ็ดให้เอ้ยครีมเนี่ยแล้วเฮ็ดได้ใดเฮ็ดเยี่ยมให้ล้านแม่คันเยี่ยมกะ เฮ็ดเยี่ยมขึ้นมานะแม่ ฮะ เฮ็ดเยี่ยมขึ้นมานะแม่คันเยี่ยมเฮ็ดได้ใดก็ยกมือขึ้นมา
อะไรให้เป็นมัน
เฮ็ดเป็นบ่
เกาให้ได้ดิ เกาให้ได้
ฉันนับบ่เก่าให้ได้ฮะ
เกาให้
อ้าหาวนอนบ่บาบเว้ย เอ้าเอ้ามึงเนี่ยทางทางลุมมันนะทางลุมมันนะเอ้ยมาลุงเห็นมุ้ยแล้ว
ทางหลุมกะหาคือการทางหลุมกะ
ทางลุม
ชื่อจงจีนใหม่
สื่อๆกริดมาใหม่บ่ อืมเป็นได้คลิปเห็นให้นะบอกป้าลุงในก็ลูกล่ะ เยี่ยมอยู่บ่คือบ่เยี่ยม ฮะ
เยี่ยมบ่เยี่ยมหึ
เยี่ยมบ่คือบ่เยี่ยม
เยี่ยม
ช่างเด้คนแขวเหียนนี่พี่น้องเอ้ยมึงเนี่ยนี่ใช้แขวนะเบิ่งให้ป้าลุงเบิ่งเนี่ยเลี่ยมเดียวก็แสกเดียวเอ้ยคนแขวเหียนนี่ ป้าลุงบอกว่าน้องเชอรินเป็นแต่ฮักแท้ว่ะ
พักก่อน
จ้าอ๋อ
ซาหอ บอกป้าลุงเนี่ยมาซาหัวน้ำเอ้ยครีมเด้อจ้ะ บอกป้าลุงนะแม่ มาใส่บริการเอ้ยครีมไปเด้อเอ้ยครีมเสียใกล้สิเปิดห้านแล้วจ้ะ บอกนะแม่ เอ้าเป้าเป็นนะอันนี้ห้องป้าลุงก็บ่เป็น ว่าเชอริน ใช้เอ้ยชิมนะ
เนี่ยคุณแม่ทันหมดเลย
บอกเอ้ยครีมนะแม่คันหม่องใด เมื่อเช้านี้พี่น้องเอ้ยเนาะทางน้องครีมเพิ่นก็ได้ไปเอาใบประกาศมา ใบประกาศจบม สี่บ่ครีม อ่าเด้อพี่น้องเอ้ยครู ได้ใบประกาศ จบม สี่หนึ่ง เรียนแค่ม สี่เองพี่น้องเอ้ยเนาะมสามก็มีบ่
มสามบ่
อันนี้อันนี้ยังค่ะอันนี้
อันประกาศมหะเอ้ยประมาณปหะ
ประกาศปห้ามีอีก
อียังอันนี้นะ
ห้ากับมสี่
ใบประกาศปห้าอันกับมสี่
ว้าว
อันนี้ใบประกาศมสี่เพิ่น
แม่ดึงหน่อย โดยสบายดีพี่น้อง
มาแต่ใช้อัน อันนี้คือใบประกาศ
เอาคลิปนี่เลย
มสี่ตัวนี้ ใช้สับปหาแล้วลูกเบิ่งยังไงนะโอเค
พอหาไปเจอคนนี้หน่อย
แม่ของเขาคือบ่มีรูปคือครีมกับเต่า
เอ้า
โอ
กับทอง
ของลูกยังไม่ได้มี
้ โหถ้าได้เฮียนฮอดคุณเว้ย
ไอครีมของปหาตัวนี้เนาะ
อัน
เดือม
จับคอปิดเอ๊ะ
หนึ่งสอง
นี่ปห้าพี่น้องเลย
ถ่ายเอกสาร
เดี๋ยว เดี๋ยว
เบิ่งหานะ
ประกาศปห้า
ใบประกาศปห้าตัวนี้
พากินเลย ปีนกินเลย
ห้า
ตัวนี้
กินกินเลย
มสี่
มสี่เนาะ
วันนั้นคืนนอนนี่นะ
วันเกิดวันที่สามสิบ
เย็บ
เอ็ด
ได้นี่แหละเฮียนมากะ
เดือนมังกรเดือนมังกรคือเดือนหนึ่งแล้วเนาะ
อืม
ได้นี่แล้วเฮียนมาตั้งหลายปีพี่น้องเลย <laughs> ก็ซ้ำนี่แหละเนาะ
ได้อันนี้มาพ่อแม่เบิ่ง
ตามบ้าน
ต้องไปชนะด้วย
พอให้แม่เบิ่งติ
อืม ดีใจแล้วทำ
ไปให้อยากเบิ่งคะแนนของไอครีม
ดีใจแล้ว อ้าวอยากเบิ่งก็เบิ่งกันแล้วน่ะลูกก็เฮียนเก่งไปสิบ่เบิ่งเนี่ยเบิ่งเก่งคือกันนี่บ่
ใช่ของ อันนี้บ่
ไปสั่นได้เบิ่งสั่นได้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 เป็นได้ได้เก่งอยู่บ่
แปดเจ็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 ด
ฮะ
หก หกแปด หกห้า
เอา
เจ็ด
เป็นได้
หก
ได้บักชิบคือลูกอยู่บ่
เจ็ดเจ็ด
บ่ได้ชิบคือลูกซ้ำบ่
อ่ะถูหน่อยไหม
อ้าแสดงว่าเอ้ยคิมบ่เก่งซ้ำลูกอ่ะ
เออทำไมหูน้อยจังเลย
มันขึ้นได้แล้วนะบักสิบอ่ะ
หืม
ทำไมหูเธอ
บักสิบหมัก
สิบบ่อน
น้อยจังเลยเนี่ย
หนึ่ง
ได้สิบมังหนึง
บักสิบขาหมาก
บ่ซ้ำลูกซ้ำสารลูกได้สิบหลายกว่า
เออสิ
เอาเก็บไว้เอ้ยลูก
ได้ หลายอยู่ได้
ไว้ไว้เดี๋ยวมันสิขาดเอาไว้ไป
บัตรห้องขึ้นห้องปห้าแล้วเขาก็ได้
ใส่อัน ใส่อันนุ่ม
เก้าเก้า
ใส่บ้าน
อันนี้ก็ยาก
ใส่บ้าน
เรียนของของพ่อหาจะได้ไหมยังจะได้มาเก้าอยู่
ไป เออ มาผมมา
มายังกันนะ
แม่บัตรยังไงมามันคือเป็นสีทอง
เอา
ผมเธอต้องนุ่มแน่นอน
อันนั้นแล้วอันถ้าเรียนจบแล้วก็สิได้อันนี้แหละ
กินเป่าไห่พ่อ
เรียนจบห้องมสี่ก็ได้อันนี้ ถ้าลูกเรียนจบก็สิได้อันนี้คือกัน
แล้วก็เก็บเนี่ย
ก็คลิปเมียนแล้วเนาะ
ต้องถ่ายรูปก่อนบ่
เอากระทายแล้วอ่ะ อ่ะผมทำงานไว้ในหนังสือนะเอาหาวนอนวาบอยู่คุย ยังหาวนอนอยู่นี่
ไปหานอนแล้วเจ็บไปจังเนาะ
บ่ มาดูละเจ็บบ่ลูกเมื่อกี้เห็นเจ็บบ่บ่ได้เจ็บ
บ่
อ๋อคักอยู่บ่ คักอยู่บ่เมื่อกี้เห็นอ๋อหอมแท้นี่อย่าเชื่อหอมแท้นี่ หอมกุ้มๆอยู่
นุ่ม
ฮะ
นุ่มนุ่ม
นุ่มบ่ผมนุ่มบ่ ผมนุ่มแท้อันนี้ ไม่ให้ไม่รัดหอมมึงเด้อบัดนี้เด้อ
ใส่บักหลายหนึ่ง ใส่ให้ดิ้นหลายกูมูเลย ยายยังอ่ะ ไอ้ชอบปวดเดี๋ยวน้องเรา
ไม่รัดอันเอ้ยเข้มซ่าหัวให้ผมนุ่มซ้ำเด้อเนาะ
วนวนวนได้
เหยียบอ่ะเฮ็ดเหยียบบ่เป็น <laughs> เฮ็ดเหยียบได้ไดเฮ็ดเหยียบน่ะดึงปมือขึ้นมาสิ ปมือขึ้นมาสิเฮ็ดคือป่านเออขึ้นมา ขึ้นมาลองดู อยากเล่ขึ้นอยู่เด้บ่เป็นพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เฮ็ดบ่ ย่อขึ้นบ่เป็นย่อมือขึ้นก็บ่เป็นน้องเชอก็ได้
ฮะฮะ
ฮ่าแต่หอมแท้อันนี้
หันไปสิก็พอแล้ว
เอาพี่มีอะไรนี่
วิ่งกินเลย
ฮะ
แม่
โอ้ย
เนี่ย
ไป
กินเด้อ
ที่ไหนนี่
วิ่งกินเลยผมดิ้นยาวสั้นดีเลย
ผมยาวแท้อันนี้ ก่อนเปิดห้านพี่น้องเอ้ยเนาะประเดิมด้วยน้องเอ่อเชอริน
คันหู
อ่าเป็นลูกค้า วี ไอ พี เพิ่นแหน่บัดนี้ครีมเปิดห้านนี่
ข้าประจำเลย
ลูกค้าประจำได้นี่
คันบ่ คันหู
ขาหนู <laughs> น้ำกับหูบ่
คันหู
ไม่ได้เข้าหูบ่
คันหูจะคันหู
อ่าเย็นหัวจะจ้อยได้รับตาแห่งชึ่งอยู่พู
แค่แพ้อีกอันนี้
หืมแม่ละบ่ อ่ะอาซาทะป้าไปพาป้าลุงไปเบิ่งพักป้ากันเด้อ เบิ่งพักป้างามกันเด้อ
ขอแพ้เลยค่ะคุณแม่
ฮะพี่น้องเนาะ หันมาทางนี้พี่น้องเอ้ย พักเฮากะกำลังงามอยู่เนาะ ที่แต่บ่มีแนวใส่พี่น้องเอ้ยพังหอมกันอะ งามส่ำเนาะ นี่คือปลูกผักบัวพี่น้องเอ้ยกำลังออกเนาะ ท่านได้รดน้ำซ้ำพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะยังแห้งซ้ำอืมเดี๋ยวค่ำๆจังหน่อยจังรดน้ำพี่น้องเอ้ยเนาะ ผักกาดกับพี่น้องเอ้ยใกล้สิพ่อขั้นสุกแล้วเด้นี่ ได้ผักบัวนานนึงพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางผักเอ่อ แพรวเนาะเป็นดอกงามจ้ะพี่น้องเอ้ยเนาะ ใครอยากได้มาเอาเด้อพี่น้องเด้อเนาะมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ ปลูกไว้พี่น้องเอ้ยผักหญ้าตามครัวเฮือนเฮาเนาะ เอ้ามาแล้วบ่นะแล้วแล้วบ่ แล้วแหละ อ้าเด้อ เอาเข้ามาน้ำปลาเอาเข้ามาซะ อ้าแต่เป็นได้ไดนี่เช็ดได้บ่ แห้งเรียบร้อย อ้าว <laughs> ไปคิมมาจุกไว้ให้อยู่อันนี้บ่เป็นได้ไดเนี่ยเบิ่งหาป้าหอมเบิ่งนี่ เบิ่งหอมเบิ่งหอมเบิ่ง อืมหอมแท้อันนี้ บ่ ให้แม่รัดหอมเบิ่งเด้อนี่เด้อ พระจันทร์มาบ่มื้อนี่เจ๊จันมาบ่มื้อนี่
นึ่งมาม่า
ยังบ่มา โอ้ยเจ๊จันนี่ไปแต่เนอยังบ่มาอยู่ เจ๊จันไปนอนเลยเลยแท้เจ๊จัน
นี่นี่นั่นแหละ
ฮะ
เจตันมา
เจ๊จันยังบ่มา <laughs> บอกปะลุงในมือได้เจ๊จันมา
ตันนั่งมองมา
อ่าน้องเชอรินบอกพี่น้องเอ้ยเจ๊จันยังบ่มาพุ่นน่ะ อ้าวฮดไปแล้วจังหน่อยคำจังหน่อยจังฮดเนาะ บ่ลูกละ คือได้ชุดงามแท้อันนี้ เจจันยังบ่มาเพิ่นว่าทางน้องชื่อ
มันน่าอุ่น
ฮะ ปลูกผักบัวลูกไอ้หัวผักบัวแล้วนั่นน่ะ อ่ะเสือเตยแท้ดึงขึ้นเสือน่ะ อ้าดึงเสือขึ้น อ่า
ก็ว่าว่าทุกคนหมดแรกก่อน
ดึงขึ้น ผักบัวแล้วน่ะป้าปลูกผักบัว
ตู้โรงงาน
หึ
ตู้โรงงาน
เอ้าคือสองอันแล้วเลยให้มันได้กินหลายๆไว้ขั้นสุ่มเนาะ ป้าสิไว้ขั้นสุ่ม
ตัวนี้ไม่น่าทำ
ตัวนี้ผักกาดผักหอม ดมเบิ้งดมเบิ้ง ดมเบิ้งอยู่ เด็ดดมเบิ้ง เป็นไง
หอม
หอม
หอมมันไง
หอมเบิ้ง หอมแท้นี่
อันนี้ไม่น่ากัน
อันนี้ผักกาดขั้นสุ่มอันนี้
กินได้พอไหมบ้า
หอมได้ สาหัวไม่ไม่พี่น้องเอ้ยหอมปะ
หอม
หอมมึง อืมหอมแท้นี่เอ้ยผมยาวแท้ผมงามแท้นี่
นี่ไม่น่าจ้ะ อันนี้ไม่น่ากัน
อันนั้นผักบ้งด้วย
แล้วบ้างหอมเนี่ยปะ
หอมได้ เป็นไร
หอม
หอมหอมคือเก่า อ้าเด้อ
อันนี้
อันนี้ผักบัวป้าปลูกผักบัวใส่ห้างนี่เนาะในผักบัวพี่น้องเอ้ยกำลังแตกอยู่ แตกโดนๆได้พี่น้องเนาะยังบ่แตก
เอาไว้เจอ
ยังบ่แตกอย่าไปดกของป้าเด้อเด้อ
อู้ละอู้ละใส่
โอ้ คำเลยจังฮดเด้อคำจังหน่อยเพิ่นจังฮดเนาะตอนนี้มันยังบ่ทันนั่นอยู่
เนี่ย
บอกโอเคมาหอมเบิ่งผักผักหอมพี่หอม
ถ้าบนปากหอม
อ้าวมึงในเสียมมัน ถึกเนาะค่ะเฮานะยิ้มไว้
ตัวห้ามเลยดูเขามา
ดึกเข้ามายังไงนะ เอาขึ้นแน่
โมเมนต์ผักหอม
ผักกาด
โมเมนต์ผักหอมตัวนี้นั่นด้วย
อันนี้
โอ้ต้นม่วงเฮาปลูกวันก่อนกับพี่น้องเอ้ยคือสีเหี่ยวเนาะจักว่าสี
หอมมั้ง
บ่ติดไปจักอัน
เอาไป
เดี๋ยวเขาตามมันหมดเลย
ตรงนี้
อ่ะไปหักไปซับออกได้โอเคมันหักได้กกอันนั้นน่ะ
ที่ไม่ได้อันนี้
ผักกาด
ผักกาด
อันนี้
อ่ะดึงออกที่ข้างนอกปุ๊ ฮะมันหอมตัวน่ะ ฮะหอมหอมสบอแม่นสบอ
นี่คิดตะเนี่ย
ต่อไปที่
เอาว่า
อืมแล้วมันคือคุณ น่ะ
เอ้าเสียบไว้ได้ไหม ผักบัว
ยังว่าหอมมั้ง
ขุดขุดบอลมันแน่ ขุดบอลมันแน่
คิว
ไอ้เข้มขุดบอลมันแน่
อันนี้นะ
เออซับซับ
เทียมนี่
ซับซับซับบอลมันแล้วก็เอาใส่ อ่ะอันน้องเซิร์เฮ็ดแล้วเลยเนาะ สระผมแล้วเลยไปซะไปให้แม่ใช้บริการบัดนี่
ฮ่า
ไปเฮ็ดให้แม่เบิ่ง ว่ามันสิคักคือน้องเชอดินบอกบ่บ่ดิน
ยังนี่
เอาว่าสิปลูกผักหั้นแหล้วเอ้าพวกนี้เอาอันพุ่นนั่นใช่เด้
เออใส่ก่อนเลย เนี่ย ไม่ดิ้นไปกิน
ไปไปไป
มาจักสิกะ
แม่เดี๋ยวแม่สิใช้บริการอีกบาทนี่เนาะ
เออเลยหาที่พ่อ
หาสิบว่าซะ
ที่กับพ่อแล้ว
เอ้าสร้างนี่ไปเอาเตียงออกมานอกพี่นอนเย็นเย็นอยู่นี่ พอเขาบ่หาออกมานอกพี่
โดยสบายดี
เด้อสบายดี อ้ามึงในพ่อไก่สะนี่ว่าเบิดเลย เอาไปไปไป ไปกันไปโรงเรียนอยู่บ่มื้อนี้นะ
ไปยุ่งไปตอนแรกฮะ
ตอนแรกก็ไปตอนเช้าก็ไปไอเตอร์เฮียนอยู่ปอใดก็
ข้อสอง
ปสองเขียนชื่อเจ้าของเป็นอยู่บ่ เป็น อ่าเก่งแท้เขียนชื่อเจ้าของก็เป็น
เขียนวิธีตัด
น้องชิมได้จะเขียนเป็นอยู่บ่ เป็นคือกัน โอ้เก่งแท้เนาะเขาเฮียนก็ได้
ข้าว
กินข้าวกับหยังลูกล่ะ
ข้าวแบบปู
กินข้าวกับกระปู
ตาบอกกูตะ
อ่าฮะ
จากมา
แอบไปสร้างผมกันด้วย
เอ้าซาหัวอีก หันแม่ว่าสิใช้บริการเพิ่นชนะแล้วแล้วสะนี่ให้ซาให้ลูกแล้วเอาเอาซาซาให้น้องก่อนซะเอา
อ๋อคลิป
โอ้น้องเอ้ยขึ้นเตียงแล้วอันนี้ก็ได้ขึ้นเตียงเรียบร้อยแล้ว
ฉันบอกว่า
<laughs> มาติอันชริน เอ็นชิมก็อยากสะคือกัน
แป๊บนึง
ใช้บริการเอ้ยครีมคือกันเอาเอาสะสะสะ สะให้คักแน่นี่นะเพื่อสิได้สะ หัวจนเหนียว อ่าเอาสะสะ เป็นลูกมือให้บัดนี้เนาะหลายคนซ้ำอ่าเด้อ ใส่บริการเอ้ยครีมว่าให้เอ้ยครีมเฮ็ดให้ เพื่อเราเปิดห้านจะได้คล่องแคล่วกว่านี้ ซ้ำสิซะนะเวลาเปิดห้านนี่เนาะมีแต่ มีพีเบิดซ้ำติฮะคนหลายซ้ำคนเจ้าของกับแห้งไงเนาะ ซ้ำสิเอาเอ้ยครีมเงิน <laughs> เมื่อหนึ่งเต็มห้านเต็มห้านแล้ว มีแต่คนกันเองซ้ำ
คนกันเองก็ได้เงินกันใครอยู่แล้วล่ะ
<laughs> โยเนาะกับบัตรได้บ่ได้แน่คนกันเองก็ได้เห็นว่ากันสิได้แท้
นี่กันน้อย
นี่ขน้อย <laughs> เป็นได้ชิม
จับไปหนึ่งกาย
เป็นยังคือหัว <laughs> มวยซาหัวให้ก็หัว บ่ เป็นยังอะนะ บ่
ฮะ
มันเป็นได้ไดคือหัวนี่คือเนียม
เป็นอะไรจิตใจ
แล้ว
แหลม
<laughs> นี่คือเนียม
แล้ว นี่กันน้อย
นี่คือน้อยช่างอะหมูบ่ได้เฮ็ดหยังกันเนาะหดน้ำใส่หัวซื่อก็ได้
เย็นใจ
เย็นจะจ้อย
ครับ จะใช้ตากันได้
เฮ้ย ย่านถึกตาเพิ่นวะ
หอม
มาทางนี้สีมืดนี่นะ
หัวหน่อย
หัว หัวน้อยๆสีป้อมมาติ
แล้วผ่าบนพุง
หน้าผากบดปุ้ง คนหน้าผากปุ้งวะ คนหน้าผากอ่าหยังคนอื่นน่ะหน้าผากสวด
กระบักเจ้า
ฝากตัว เตา
เป็นไงเด้
สบาย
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 ถ้าก็อยากให้มีคนเก่าเลยคือ
คักอยู่บ่
สบายเยี่ยม
เยี่ยม
คักเลย
เอ้าหมูเก่าหัวให้สิบ่คักเนาะ
คักเลยกะสามพันพอ
มีบ่สาวพัน
บ่มีสิบพันกันยังบ่มี
เอา ค่ะเพิ่นเกาหัวให้ก็ให้แล้วว่าจักสิบพัน
มาซื้อขนมกินดีกว่า
ขอน้ำพ่อติเตี้ย พ่อให้อยู่เด้อ เที่ยวไปซื้อแต่ขนมอยู่ด้วย เยี่ยมบ่
เยี่ยม
เยี่ยม <laughs> บ่เยี่ยมแล้วก็ให้แล้วว่าเนาะเราเฮ็ดให้จนเมื่อยว่าเราบ่เยี่ยม
หายแล้ว ติมีทรง
อ่ะอ่ะเฮ็ดเฮ็ดจ้ะ
โอ้ย
อ่ะน้องเนาะ คลิปนี้ก็ มีแต่ให้เอฟซีมาสะหัวให้ลูกให้หลานเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพราะว่าใกล้เพิ่นจะเปิดห้านแล้วเนาะทั้งลูกทั้งหลานก็จะให้เพิ่นสะให้แซวๆทั้งน้องเพิ่นก็ได้ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไว้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะไว้พบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสบายด
คำว่าค่าคนไทยมันเขาเรียบร้อยเลย
ีสบายดี สบายดีเด้อไอ้เตี้ยเด้อ
เอ้ยสบายดี
เด้
บ๊ายบาย
อ บ๊ายบาย
ครับผม
นะ